2ราศีรายรับดีเกินคาดเงินเข้ารัวรัวรัวคือราศีอะไรบ้างไปดูดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีเมษการเงินรายรับกำลังกลับมาดีอีกครั้งขณะที่รายจ่ายยังคุมไม่ค่อยได้ราศีกันการเงินรายรับดีกว่าที่คาดแต่รายจ่ายก็ไม่น้อยลงเลยทำให้หมุนติดขัดบ้างกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไปด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
แผ่นทองวัดแชกงหมิว วัดดังในฮ่องกง ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี พกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิต และเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้าน สนใจโทร 080 997 9665